โอ้โหโดนด้วย
โอ้โหไม่ตายเลย
โอ้โหโดนด้วย ปลากูปลา
ตรงนั้น
สวัสดีทุกผู้ชมด้วยนะครับก็ วันนี้มีโหมดใหม่เข้ามาใน PUBG นะครับผมก็ จะมาลองเล่นกันดูนะครับเป็นโหมด เดธแมทช์นั่นเองโอ้โหเดือดอีกแล้วนะครับ ตายเกิดตายเกิดโอ้มันแน่นอน มีปืนให้เราเลือกด้วยว่าจะเล่นอะไร ขอเป็นลูกรักเหมือนเดิมแล้วกัน
Team match, let's go.
Team Match Let's go เฮ้ยมันพูดได้ด้วยเหรอไหม พูดได้พูดได้นะ ฮัลโหลฮัลโหล เอ้ายังไม่เปิด ฮัลโหลฮัลโหลใครได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ด่านนี้มันเล่นยังไงครับ
ยิงอย่างเดียวครับยิงครบ40 ตัวชนะ
อ๋อยิงอย่างเดียวใช่ไหมยิงยับเลยปะ
ใช่ ฮะ
ยิงยับเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
The blue team has scored for the first time.
โอ้ยเอาเรื่องว่ะ ทำไมฝั่งซ้ายไม่มีใครไปเลยวะ เฮ้ยระเบิดมันเก็บได้เรื่อยๆเลยตรงเนี้ย
ใช่ใช่ได้
โอ้โหเฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนคุ้มครองหน่อยดิเดี๋ยวปั๊มระเบิดเอง
โอ้หน้าบ้านสามสาม
No, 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 no.
เอ อมาดิ
Cover me!
โคโบมี
ปาระเบิดไปเลยครับมีระเบิดก็ปาไปเลย
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวผมเก็บไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราจะเก็บระเบิดไปเรื่อยๆนะครับ เอ้ยเดี๋ยวกูตายจะได้
ลองซ้ายครับ
เดี๋ยวเออหกลูกแล้วว่ะ เฮ้ยโหดนะเนี่ยโหดโหดนะน่ะ
เจ็บหนักสาม หน้าบ้านมันเลยมันไม่ออกเลยอะ
Reloading!
เอ้ย อ๋อนึกว่าเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเพื่อนเรา ตายไปเลยครับ
ดูผมไป
คือตายนี่คือไม่มีดาวนะครับเนี่ยถ้าตายก็คือตายไปเลยนะครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ไอ้ห่ามึงเอ้ยกูเก็บระเบิดสักตา หกลูก กูไม่ยอมให้กูตายหรอกอ๋อนี่เลือดมันจะ regen เองด้วยเนี่ย โหแจ่มมากเลยแจ่มมากเลย โอเคเราเก็บระเบิดไปเราดองระเบิดไว้ด้วยนะ เอาคูณสี่แล้วกัน
รอยนัดอยู่กลาง
ไม่รู้เพื่อนเขาบวกกันกูเก็บระเบิด
เดี๋ยวเป็นอ้อมซ้ายให้ยิงคนทางซ้าย
เออ cover หน่อย cover หน่อยสวยเดี๋ยวผมเก็บระเบิดดองไว้เยอะๆเพื่อน โอเคปะ ผมเก็บระเบิดสัก20 ลูกอะไรเงี้ย
บนคอนเทนเนอร์
แล้วก็ไม่ได้ใช้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวาเข้าตัวหนึ่งครับผม
Killing spree for the blue team!
ตายตายตาย ลองดูกันว่า มาลองดูกันนะว่าผมเก็บระเบิด
อืมเจอแล้วนะแม่
มาเยอะๆนะครับ โอ้ยเฮ้ยโห อ๋อ บนตู้มึงเยอะจังวะ แม่เข้าไปยิงแบบนี้ บอกเลยว่าโคตรโกงนะครับ ไอ้กระสุนอะไรที่ไม่ใช้ทิ้งไว้ก่อน
มีระเบิดโยนไปตรงที่มันชอบขึ้นบ่อยๆ เรา
<laughs> ขึ้นบ่อย เราขึ้นบ่อยนี่ครับเฮ้ยเฮ้ย
Has just been put to an end.
เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน เพื่อนผมดองระเบิดอยู่เว้ยเพื่อนระวัง
เอ้ย แม่งเอ้ยเข้าปูน
ผมดองระเบิดอยู่ผมดองระเบิดไว้เยอะๆเว้ย
ตรงนี้
โอเคปะ
เอา
ตอนนี้ได้
ได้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 
12ลูกแล้วผมจะกระหน่ำปลา ผมจะกระหน่ำปลาแบบทีเดียวเลย เฮ้ยแต่ว่ามัน
สองตัวเลยเนี่ยยิงให้
เอ้ยมันจะจบแล้วมั้งเนี่ยเพื่อน โอ้โห
เนี่ยมามันเริ่มบุกแล้ว
เอาเริ่มบุกเลยใช่ปะคุ้มกันหน่อยดิคุ้มกันผมหน่อยดิ เร็วผมจะเก็บระเบิดไม่ได้เลย
ได้
โอเค เราเรียกเพื่อนมาคุ้มกันเลย ตกใจ แม่งเอ้ยจะตายว่ะ
กระโดดข้ามไปกระโดดแล้วเอามือกดเก็บเลย
ผมว่าผมปาระเบิดดีกว่า12ลูก ไอ้ยเพื่อนผมว่าผมจะปาระเบิดเลยว่ะผมเก็บได้เยอะละ เอาเลยนะผมเอาเลยนะ
โอเคปลาดักไว้อะ
โอ้ย
Spree for the blue team.
โอเคผมปาไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน โอ้โหโดนด้วย
โอ้โหที่ตายเว้ย
โอ้โหโดนด้วย ปลากูปลา
ตัวแรก
รู้จักนันระเบิดขวดไหม โอ้เดือดเดือด ระเบิดกูเนี่ยเดือด
ปลามันไปปลาไปไป
อ๋อโดนด้วยยัดแก้ อ๋อ
เฮ้ยเอาอะ
ไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาคนนึกว่าเจ๊
ได้ไปหลายตัวอยู่นะครับ งงเลยทีมนั้นไม่กล้าออกมาเลยไม่กล้าออกไม่กล้าออกขวามาเลย แบกระเบิดมาจากไหนเยอะแยะวะ โอ้เฮ้ยเฮ้ย
ระเบิด
ยิงดักยิงดักกด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วบุกแล้วจังหวะนี้ระเบิดไปแล้วก็บุกเลย สวย
Match is over, and the
เพื่อนว่าผมจะได้ MVP ป่ะเพื่อน
รอเก็บอีกรอบอีกสามตัว
โอ้โหย
has
สามตัวสามตัววะ
to an end.
โอ้มันดีเหมือนกันเลยแหละ <laughs> ระเบิด ดองระเบิด ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
เฮ้ยคือไม่ทำอะไรวะ
หนึ่งลูกโดบโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
โดนเฉย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ตัวเดียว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 
เฮ้ยเฮ้ยตัวเดียวผมขอไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไอ้เกือบแล้วมึง เอาแล้วเอาแล้วกระโดด ดักดับไร โอ้เดือดวะ สงครามระเบิดเลยไงวะ เอ้ยนี่มันได้ MVP มันแย่งกูไปหรือเปล่า โอ้โหทำไมผมไม่ได้ MVP เออ6 combo 13 combo โคตรเยอะเลย
ไปอาจารย์ อย่างเยอะ
เจอมือระเบิด เจ๊นันระเบิดขวด โอเค